เป็นแผลมีหนอง แผลติดเชื้อมีน้ำเหลือง แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกใช้ขี้ผึ้งใส่แผลฮีโร่ไมซินสำหรับแผลมีหนอง แผลติดเชื้อมีน้ำเหลือง แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกฮีโร่ไมซินขี้ผึ้งใส่แผลมีหนองฮีโร่ไมซินขี้ผึ้งใส่แผลติดเชื้อมีน้ำเหลืองฮีโร่ไมซินขี้ผึ้งใส่แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกมีตัวยาคลอเตตราไซคลินฮีโร่ไมซินไอมีเสมหะใช้ยาน้ำแก้ไอตราฮีโร่ยาน้ำแก้ไอตราฮีโร่บรรเทาอาการไอขับเสมหะยาน้ำแก้ไอตราฮีโร่ของบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดโปรดจำไอมีเสมหะใช้ยาน้ำแก้ไอตราฮีโร่ปวดกล้ามเนื้อใช้ฮีโร่เพชรเคล็ดยอกใช้ฮีโร่เพชรใช้ฮีโร่เพชรบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อเคล็ดยอกปวดกล้ามเนื้อใช้ฮีโร่เพชรเคล็ดยอกใช้ฮีโร่เพชรฮีโร่เพชรมีตัวยาเมนทิลซาลิซิเลตเมนทอลแคนเฟอร์และยูคาลิปตัสท้องอืดจุกเสียดแน่นเป็นโรคกระเพาะอาหารใช้ฮีโร่เจลฮีโร่เจลเป็นยาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ฮีโร่เจลช่วยลดกรดช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นปวดท้องมีกรดมากเกินไปแสบร้อนทรวงอกฮีโร่เจลมีตัวยาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ไซเมทิโคนเป็นโรคกระเพาะอาหารใช้ฮีโร่เจลของบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัด